กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ก็เลยสิพากันนั่นย่างย่อยอาหารก่อนจ้าเทิงอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เราอยากย่างออกกำลังกายหัวเข่าแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากไปหาหมอมาเนาะจ้า กะเราก็ว่ามันก็ดีขึ้นอยู่จ้ะพี่น้องเราก็เลยสิลองอ่ะย่างระยะไกลๆเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป ย่างเบิ่งบ้านเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเบิ่ง <laughs> เบิ่งดอกไม้ดอกไหลจ้ะพี่น้อง บ้านเมืองเขาเจ้าสะอาดสะอาดเด้พี่น้อง ขยอกขยะเขาเจ้ากะอัน ถิ่มใส่ในบ้านของไผของมันหรอกเขาเจ้าจังเอามาถิ่มมัน ขยะอังสิแม่จ้ะ รถขยะเพิ่นสิมาเก็บ อ่าจังหม่องบริเวณนั้นหมู่บ้านหรือว่า ถนนเส้นที่พ่อใหญ่อยู่เนาะจ้ะเขาเจ้าสิมาเก็บทุกวันพฤหัสจังสินะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องยายเอมักบริเวณหน้าบ้านหลังนี้ล่ะ เขาเจ้าปลูกได้งามอีหลีเด้ ปลูกเต็มบริเวณหน้าบ้านเลยจ้ะเบิ่ง งามคัก แต่ว่าเหมือนบ่มีคนอยู่ดอกบ้านหลังนี้พี่น้อง นี่มันสิย่างลงไปทางเบ็ดหม้องนี้เขาเจ้าสิมีหม้องจอดเรือไหมจ้ะ หม้องจอดเรือ อืม มันกำแพงบ้านเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ถามว่าถ้าเฮ็ดกำแพงแบบเนี้ยมันทนบ่ พ่อใหญ่ว่าก็ได้เป็นสิบปีอยู่เด้จ้ะพี่น้องนี่ เขาเจ้าสิเอาเป็นแบบคือจัง เป็นหญ้าเป็นต้นไม้อิหยังสักอย่างนี่ล่ะ มาขัด ให้มันเป็นกำแพงแหมพี่น้อง มัน เหมือนบ้านบ้านเหมือนกำแพงโบราณเลย <laughs> แต่ก็งามไปอีกแบบ สำหรับคนที่มักแบบเหมือนธรรมชาติน่ะ อพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่านะพี่น้องนี่เขาเจ้า อยู่ ตรงข้ามกับอันหม้องจอดเรือ อพาร์ตเมนต์เขาเจ้าคือต้องสะอาดทำไม love look clean เนาะ
Yes, very good.
look clean เออ
Yeah, one minute for towards uh,
บริเวณเขาเจ้าสะอาดสะอาดจ้ะพี่น้อง อพาร์ตเมนต์เขาเจ้าสะอาดตาดี เสียงเครื่องบินวืนวืนอยู่พี่น้อง เครื่องบินขึ้นอีกแล้ว อันนี้ อันนี้โรงแรม ยืนอยู่อันหลังบ้านยายเอ๋เหลียวมาก็เห็นจ้ะบ่ไกล โรงแรมนี่ห่างจากบ้านยายเอ๋ประมาณ ประมาณร้อยกว่าเมตรเอา หึวัดไหนแล้ว ทางคุณกับโรงแรมจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝากโรงแรมไปเนี่ยก็เป็นชายหาดเป็นบีชจ้ะยายเอ๋เคยถ่ายให้หมู่พี่น้องเบิ่งหลายคลิปอยู่ อืมดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้
Look,
อืม beautiful flower ไหมเลิฟ
park you go, park you go Alisson.
อัน เอออันนี้โรงแรมจ้ะ ดอกไม้หน้าบ้านเขาเจ้างามงามเบิ่งพี่น้องหน้าบ้านเขาเจ้าปลูกดอกไม้ไหมจ้ะ ดอกอันนี้จะมางามแต่ดอกอีหยังล่ะฮึยายเอ๋เห็นอยู่อันสำนักงานบัญชีนี่ดอกอันนี้งามดีจ้ะยายเอ๋ล่ะสะออนแต่ดอกไม้ล่ะพี่น้องไปใส่ก็ได้มึง <laughs> ยายเอ๋กำลังสิย่างกลับบ้านจ้ะที่จริงบ้านยายเอ๋บ่แม่นซอยนี้ดอก อีกซอยหนึ่งจ้ะเมืองบ้านเมืองเฮือนเขาเจ้าพี่น้องพูนพ่อใหญ่เลาย่างอยู่ฝั่งพุ้นย่างเล่นย่างหยังไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอันดอกไม้ดอกไหลเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเขาเจ้าจ้ะพุ่นเฮือนซ่านบ้านซองบ้านเมืองเขาเจ้าเฮือนเขาเจ้าคืองามแท้อืมดอกไม้คือมางามแต่พี่น้องเบิ่งบ้านเขาเจ้าคือจังการ์ตูนเนี่ย <laughs> ทรงบ้านเขาเจ้าเหมือนการ์ตูนเลย เออบ้านหลังนี้ปีนี้ยังบ่ทันได้มีดอกกุหลาบจ้ะพี่น้อง ทุกปีบ้านหลังนี้กุหลาบงามงามเด้วันนี้ก็สิย่างกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง